มาค่ะ วันนี้นะคะ จะทำขาหมูตุ๋นนี่ เพิ่งทำค่ะ ใส่เครื่องพริกไทยกระเทียม ขาดไม่ได้คือผงลำ ผงอร่อย ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตุ๋นด้วยเตาถ่านนะคะ ตุ๋นไปเลย ใช้พัดลมในการช่วย ค่ะ มีผงพะโล้ เดี๋ยวรอให้น้ำมันลดอีกสักพักหนึ่งก่อน ค่อยใส่ผงพะโล้ลงไป ตอนนี้น้ำมันเยอะอยู่ แล้วก็ อูยังเหลืออีกเต็มเลยนะคะ ไว้ทำต้มยำ ไว้ทำต้มยำ เราก็จะจัดเก็บเป็น อย่างๆไปหลังบ้าน พริกนี้นะคะ เก็บมาจากหลังบ้าน เอาทำพริกแห้งตากแดดไว้ เนี่ย ได้ถาดหนึ่ง เนี่ยค่ะ มาจากต้นเนี้ย มาจากต้นพริกเขียวๆเนี่ย แกะมาก็เอาไปตากแดด นี่ของยาย ยายหลังบ้านเขาเอามาให้เยอะเลยนี่ กินไม่ทันก็เอาไปตากแดด เป็นพริกแห้งได้ ตอนนี้ขอเก็บหมูก่อน บรรยากาศที่บ้านวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะแวะไปดูน้องนนท์เรียนออนไลน์หน่อย ขอตอนนี้ขอทำงานในครัวก่อน อันนี้จะเก็บไว้ ไว้ต้มส้ม ต้มส้มกับ ขาหมู นี่เดี๋ยวรอน้ำลด รอน้ำมันลด ให้หมูมัน แตกตัวก่อน ค่อยใส่ผง กินกันสามวันนั่นแหละ <laughs> สามวันค่ะ ปิดฝาไว้ ฝาก็ไม่ค่อยพอดีนะ อ้า ทำไมฝานี่มันไม่พอดีอ่ะ อืม เหลือผักชี ผักชี ผักชี
ครูขอตอบดีค่ะ มนุษย์
โอ้โห เนื้อมันเด้งแล้วนะคะ เนื้อมันเด้งแล้ว ดูสิ พวกเรา แล้วเราก็จะใส่ผงพะโล้ลงไปเลย อื้อหือ หอม หอมกลิ่นพะโล้มาแล้ว พะโล้เตาถ่าน น้ำแห้งแล้วท่านผู้ชมค่ะ จะเคี่ยวให้มันแห้งๆ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กินได้แล้วนะ เด้งๆดึงๆแล้ว นี่ ดึงๆ เด้งก่อน หมูตุ๋น นุ่มมาก โอเค ไม่ต้องเพิ่มถ่านละ เพราะละถ่านแดงอยู่ อร่อย สุกแล้ว